อีสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลง <laughs> มาเอ่อ อ่าทุ่งนา มาสังเกตอ่า เบิ่งข้าว อ่ากำลังมันกำลัง อ่าออกรวง อ่า ข้าวก็ได้งามปีนี้ ชาวนาก็คงสิยิ้มได้อยู่ วันนี้ก็เลย มาเบิ่งเอ่อ พื้นที่ของเพิ่นสิปลูก เอ่อบักสีดาว่าซั่น ฝรั่งกิมจู เอ่อเห็นที่สวน ปลูกแล้วได้ผลผลิตก็พอใช้ได้ ก็เลยคิดว่าอยากปลูก <coughs> อยากปลูกทดลองเบิ่ง อ่าสวนเล็กๆพื้นที่เล็กๆนี่ว่า อ่ามันสิได้จักต้นก็กำลังวางผัง เอ่อ กำลังวางผังกำลัง อ่ามาร์ก หลุม ว่าสิ ทำการลงกิ่งพันธุ์ซึ่ง ต้นกิ่งพันธุ์ก็ เป็นกิ่ง อ่าตุ้มตอน กิ่งตุ้มตอนได้สั่งมา อ่า ตุ้มตอนได้สั่งมาก็มาทดลองปลูกลองเบิ่งว่า อ่ามันสิให้ผลผลิตดีบ่ ซึ่งพื้นที่หม้องนี้ก็ แต่ก่อนก็ได้ปลูกพืชแบบว่าหมุนเวียนอ่าพืช ล้มลุกปลูกบักแตงบักถั่วไป เอ่อคือ พอปลูกบักแตงแล้วปลูกซ้ำที่เก่าโดนๆก็ พวกเชื้อราพวกโรคแมลงมันก็ มารบกวนโดยที่ว่าปลูกแล้วมันบ่มีพืชหลัก รองรับจั่งซี้นะ ก็เลยว่า คิดว่าสิหา อิหยังมาปลูกมันจั่งสิให้ผลผลิตมีรายได้อยู่ตลอดปี โดยที่เราอยู่กับหม้อง ซึ่งหม้องนี้ก็เป็นทางผ่าน เป็นทางผ่านเป็นถนนคอนกรีต ทางผ่านคนเที่ยวอยู่ตลอดรถก็เที่ยวอยู่ตลอด ก็เลยคิดว่าสิปลูกบักสีดา เอ่อไว้จักนิดหน่อย สวนเล็กๆว่าซั่น พอได้เออค่าผงชูรสแหน่ว่าซั่นว่า อ่า ทดลองปลูกเบิ่ง ว่ามันสิให้ผลผลิตดีบ่ได้บ่ ค่อยศึกษาค่อยหาค่อยเรียนรู้กันไป เบิ่งกันไป ซึ่งมากมากหลุมมากเอ่อ เป็นแนวไว้แล้วก็ คือที่พื้นที่ตรงนี้บ่ได้ไถ เพราะว่าไถดูไถปีหนึ่งไถทองสองเทื่อสามเทื่อจั่งซี้นะปลูกผักปลูก พอปลูกบักแตงเที่ยวหนึ่งก็ไถอีกไถอีกแล้วก็มาปลูกบักถั่ว เออปลูกผักหมุนเวียนไปจั่งซี้นะ ก็เลยว่าปีนี้บ่ต้องไถดอก มากหลุมแล้วก็ขุดหลุมปลูกเลย ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาตัดหญ้าออกแล้วก็ ค่อย ชักร่องอ่า บักสีดาติดแล้วค่อยชักร่องคูนดินขึ้น อ่า เดี๋ยวโอกาสต่อไปปลูกเสร็จเอ่อบักสีดาติด เอ่อสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าสวนเล็กๆหม้องนี้สิ เอ่อปลูกบักสีดาแล้วมันสิงามบ่ อ่าเป็นตาได้กินบ่ได้ผลผลิตบ่ ซึ่งพื้นที่นี่ก็สิอยู่ในราวประมาณ เอ่อสามงาน เอ่อ สามงานก็น่าสิปลูกบักสีดาได้เป็นร้อยต้นอยู่ว่าซั่นเถาะ เอ่อ เดี๋ยวก็พอลง เบี้ยบักสีดาแล้วก็ ค่อยชักร่องขึ้น อ่าอย่าให้น้ำมันขัง อ่า อย่าให้น้ำขังเงาบักสีดา เอ่อพอเขาติดแล้วก็ค่อยมา หาปุ๋ยคอก มารองพื้นเขานิดๆหน่อยๆไป คือหม้องนี้ก็ตั้งแต่ โอ้หลายสมัยมาแล้ว เออปลูกบักแตงบักถั่วบักแตงบักถั่วบักแตงบักถั่วปลูกผักอยู่นี่ล่ะ เออคือบ่มี พืชแนวใดที่ว่าสิให้เป็น เอ่อ เป็นหลักเกาะเป็นหลักมันต่อไปบ่มีพืชหลัก คือบ่มีพืชหลักปลูกพืชล้มลุก เอ่อพอหน้าฝนมาก็บ่ได้ปลูกแล้วล่ะปลูกมันก็ น้ำหึมสีน้อยๆแหน่ฝนตกลงมาเร่งๆแหน่ผัดผักผัดเน่า อ่า บักแตงบักนั่นก็เป็นเชื้อโรคเชื้อรา ซึ่งเราสังเกตว่าต้นบักนาวต้นนี้ก็มันปลูกไว้ข้างเถียงนี่ล่ะ ข้างเถียงนี่มันก็งาม โดยที่ว่าก็บ่ค่อยได้ใส่ใจดูแลเอาพอปานใด พุ่นน่ะหน่วยมีแต่หน่วย บักอย่างดกเลยว่าน่ะไปพุ่นน่ะ อ่า เป็นก้อนนี่เนี่ย หน่วยใหญ่ส่ำนี้หน่วยใหญ่ส่ำนี้ เบิ่งสายพันธุ์แล้วน่าจะเป็นเอ่อ บักนาวสายพันธุ์ ทุนเก่า อ่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันมันบ่โปร่งมันก็เลยทางในพุ่นก็เลยบ่ได้ อ่าบ่เป็นหน่วยว่าซั่นไปทางในในมันบ่เป็นหน่วยเพราะว่าบ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันออก มันก็เป็นตั้งแต่รอบนอกที่มันได้รับแสงดีๆมันก็สิเป็นหน่วยดี โอเคเป็นแต่ทางนอกคือทางในสิบ่เป็นหน่วยเพราะว่า เอ่อบ่ได้ตัดแต่งกิ่งเขา งามหน่วยดก วันนี้มา ปลูกพืชอย่างอื่นก็งามอยู่ อ่าวันนี้ปลูกลองปลูกบักสีดาเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า มันสิงามบ่ว่าซั่น อ่า ทดลองกันต่อไป ได้ผลผลิตแบบใดสำเร็จบ่สำเร็จ อ่าเป็นแบบใดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกเทื่อนึง คือเพิ่นวางแผนแล้ว ว่าสิปลูกบักสีดาว่าซั่นอ่า เห็นสวนเทิงเป็นหน่วยมีหน่วยเออหน่วยมันงาม อ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ว่าซั่นว่า พอได้ต้อนพี่ต้อนน้องอยู่พอได้ซื้อผงชูรสอยู่ว่าซั่นเด้ เออลองปลูกเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า เออสิบ่ได้กินคือกันอยู่บ่ว่าซั่น อ่าก็เดี๋ยวก็ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อนึง ว่ามันสิได้กินหน่วยบ่ บักสีดา โอ้ผมกำลังมากหลุมอยู่ มากหลุมตอกลัก ก็ให้คำแนะนำเหมือนว่า เอ่อ เบี้ยบักสีดามาแล้วก็บ่ต้องไถดอกเพราะว่าไถดูแล้วสินะดินมันก็บ่แน่นปานใด อ่า ขุดหลุมปลูกเลย ตัดหญ้าเอาว่าซั่น แล้วพอมันติดแล้วก็ชักร่องขึ้นไปคูนขึ้นโคนต้นของมัน ชักร่องขึ้นไป ก็น่าสิใช้ได้อยู่ เพราะว่าดินมันก็บ่แน่นบ่แข็งเพราะว่าไถทุกปี ไถพ่นทุกปีอยู่แล้วนะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ไปแล้วครับ